สวัสดีครับ พบกับ Ghost Shock Story เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็นกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้เราจะมา ขยี้ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องผีทวงผัวนะครับ ซึ่งคุณโต๊ดครับได้นำเรื่องราวมาถ่ายทอดทางช่อง The Ghost Radio ซึ่งเป็น เรื่องที่ได้รับฟังมาจากรุ่นพี่สมัยมหาวิทยาลัย เมื่อย้อนไป 10 กว่าปีนะครับ เรื่องราวนี้เริ่มต้นที่โก้หนุ่มหน้าตาดี มีแฟนชื่อน้อง แต่ระหว่างนั้นโก้ได้คบซ้อนอยู่กับจู แล้วก็ทิ้งน้องไป น้องเสียใจจนต้องไปฆ่าตัวตายในห้องพักนะ ต่อมาโก้และจูก็ย้ายเข้ามาอยู่ในห้องนั้นเอง และจูก็เริ่มเจอเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่เชื่อว่าเป็นวิญญาณของน้องตามทวงคืนโก้ เหตุการณ์โศกนาฏกรรมนำไปสู่การเสียชีวิตของโก้ และก็จูอย่างน่าตกใจ รวมถึงความพิการของเพื่อนอีกคนในกลุ่ม เรื่องราวมีความเป็นมาอย่างไรก็อยากให้ลองไป รับฟังนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยรับฟังก็ไปรับฟังที่คลิปต้นฉบับตามชื่อเรื่องนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เคยได้ไปฟังเรื่องนี้ แล้วเผลอเข้ามาฟังเรื่องนี้ฟังคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวผมก็จะบอกว่าเรื่องนี้มันมีความ น่าสนใจอย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยเรื่องนี้นั่นก็คือเรื่องความสยองขวัญจากปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ซึ่งเป็น เรื่องธรรมชาติของเรื่องสยองขวัญเรื่องผีนะครับที่เราฟัง ซึ่งความสยองขวัญอย่างชัดเจนจากการปรากฏตัวของวิญญาณแฟนเก่าของโก้ การที่จูนจะต้องเผชิญหน้ากับผีในห้องนอนของตนเองถึง2ครั้ง ก็สร้างความหวาดกลัวและก็น่าติดตามอย่างมากนะครับ แล้วก็ พูดไปถึงเรื่องของความเชื่อมโยงกับสถานที่ การที่โก้และจูก็ย้ายเข้าไปอยู่ในห้องพัก ซึ่งเป็นห้องเก่าที่แฟนเก่าเสียชีวิต โดยที่ไม่รู้เรื่องก็เป็นจุดที่น่าขนลุกเหมือนกัน แล้วก็เพิ่มความน่าสนใจให้กับเรื่องราว ซึ่งการที่สถานที่นั้นมีความหลังอันน่าเศร้า แล้วก็เป็นสิ่งที่ สิ่งสถิตของวิญญาณก็ยิ่งทำให้เหตุการณ์นั้นดูน่าสะพรึงกลัวมากยิ่งขึ้น หรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินเรื่องที่เข้มข้นแล้วก็ทวีความรุนแรง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับจูนะครับ ซึ่งค่อยๆรุนแรงขึ้นจากเพียงแค่ความรู้สึกแปลกๆในห้อง ไปจนถึงการเห็นวิญญาณอย่างชัดเจน และนำไปสู่ผลกระทบที่ร้ายแรงต่อโก้และก็จูในที่สุด ซึ่งการที่เรื่องราวดำเนินไปพร้อมกับการเปิดเผยปมในอดีต ก็ยิ่งทำให้ผู้ฟังอยากติดตามว่าเหตุการณ์จะจบลงอย่างไร แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของปมความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและก็ความอาฆาต ซึ่งมูลเหตุของเรื่องราวจากความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยการขาดการติดต่อการเสียชีวิตและการฆ่าตัวตายของแฟนเก่าโก้ ซึ่งแรงจูงใจคือวิญญาณที่ต้องการทวงผัวนั่นเอง แล้วก็การรังควานคนที่มามีความสัมพันธ์กับโก้หลังจากนั้นก็แสดงให้เห็นถึงความอาฆาตแค้นที่น่าสะพรึงกลัว แล้วก็ความน่าสนใจอย่างสุดท้ายนั่นก็เรื่องของผลกรรมที่ตามมาอย่างรวดเร็วแล้วก็น่าตกใจ เรื่องนี้คือสะท้อนเรื่องของการเสียชีวิตของโก้ด้วยการแขวนคอและการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของจูในวันเผาศพโก้ ก็เป็นจุดจบที่น่าตกใจนะครับแล้วก็แสดงให้เห็นถึงผลกระทบอันรุนแรงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้แต่พิธีกรก็ยังกล่าวถึงว่าเรื่องนี้ว่าเป็นเหมือนเวรกรรมที่แบบทำตาเห็นมากๆไม่ต้องรอชาติหน้าซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงความน่าสะพรึงกลัวและความน่าสนใจของเรื่องราวเรื่องนี้ครับ ก็ ถ้าใครก็ลองนะไปฟังดูนะครับถ้าใครยังไม่เคยฟังเรื่องนี้ไปฟังที่คลิปต้นฉบับจากช่อง The Ghost ได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาพูดประเด็นหลักนะครับว่าเรื่องราวที่เราได้รับฟังมาเนี่ยมีความ สอดคล้องให้แง่คิดกับชีวิตประจำวันของเราอย่างไรกันบ้างนะครับ โดย ประเด็นที่สำคัญนะครับประเด็นแรกเลย นั่นก็คือเรื่องของผลกระทบอันรุนแรงจากความสัมพันธ์ที่จบไม่ดีแล้วก็การปิดบังความจริง คือเรื่องราวเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ระหว่างโก้และแฟนซึ่งมีปัญหาแล้วก็จบลงด้วยการที่ฝ่ายหญิงฆ่าตัวตายเนื่องจาก การขาดการติดต่อจากโก้ โก้ได้เริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับจูและกลับมาพร้อมกับเธอนะครับ ที่ โดยไม่ได้บอกความจริงเรื่องแฟนเก่าที่เสียชีวิตให้จูทราบ การปิดบังความจริงเนี้ยก็นำไปสู่เหตุการณ์ที่มันสยองขวัญและเมื่อจูต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณของผู้หญิงผมบ๊อบผิวขาวซีดในห้องพักที่เธอและโก้อยู่ ซึ่งต่อมาจูก็ได้ทราบความจริงว่าลุงวินซึ่งเป็น บอกว่าห้องเดียวกับที่แฟนเก่าของโก้เสียชีวิตการรับรู้ความจริงเนี้ยก็สร้างความตกใจความกลัวแล้วก็ความเคืองใจให้กับจูที่ถูกโก้และเพื่อนๆปิดบัง เหตุการณ์นี้ก็แสดงให้เห็นว่าการไม่ซื่อสัตย์การปกปิดความจริงในความสัมพันธ์ก็สามารถนำมาซึ่งผลกระทบทางจิตใจและเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่รุนแรงได้นะครับ ประเด็นต่อไปนะครับนั่นก็คือเรื่องของอำนาจและก็ความอาฆาตของวิญญาณ ในเรื่องนี้ครับวิญญาณของแฟนเก่าโก้ก็แสดงให้เห็นว่า ความผูกพันกับสถานที่ก็คือห้องพักและความอาฆาตต่อผู้ที่ทำให้ตนเสียชีวิตผู้ที่มาแทนที่การปรากฏตัวของวิญญาณในลักษณะที่น่ากลัวไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์หรือคำพูดที่ว่ามึงเอาผัวกูคืนมาไม่งั้นกูจะเอามึงไปอีกคนด้วย สร้างความหวาดกลัวอย่างมากให้กับจูโกเองก็มีอาการจิตหลอนในภาพแฟนเก่ามารอหน้าบ้านแล้วก็เข้าฝันว่าจะพาไปด้วย เหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจที่สุดก็คือเรื่องของการเสียชีวิตกระทันหันของจูในวันเผาศพของโก้ซึ่งอาจถูกตีความว่าเป็นการกระทำของวิญญาณที่ต้องการทวงโก้คืนไปอย่างสมบูรณ์และอาจรวมถึงการลงโทษจูที่มาอยู่กับโก้ด้วยแม้ว่าแหล่งข่าวจะไม่ได้ยืนยันโดยตรงแต่เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นกับบังที่ถูกยิงจนพิการในภายหลังก็อาจถูกมองว่ามีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์เหล่านี้ได้เช่นกันแสดงให้เห็นถึงความเชื่อในอำนาจลึกลับที่สามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้ที่เกี่ยวข้องได้ ประเด็นต่อไปนะครับนั่นก็คือเรื่องของ ความเชื่อมโยงของสถานที่กับเหตุการณ์และก็ความรู้สึก สิ่งที่น่าขนลุกในเรื่องนี้จริงๆแล้วก็คือโก้และจูย้ายเข้าไปอยู่ในห้องพักเดิมกับแฟนเก่า ของโก้ที่เสียชีวิตโดยไม่รู้ ซึ่งลุงวินที่อยู่หน้าหอพักนะเป็นผู้ที่เปิดเผยความจริงอันน่าตกใจนี้แม้ว่าทางหอพักจะปิดข่าวและก็ปรับปรุงห้องใหม่ แต่ก็เหมือนกับว่าเวรกรรมหรือบางสิ่งบางอย่างนำพาให้โก้กลับมายังสถานที่ที่มีความทรงจำอันเลวร้ายและความอาฆาตแค้นฝังอยู่ เหตุการณ์นี้ตอกย้ำความเชื่อที่ว่าสถานที่ที่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นอาจมีร่องรอยความรู้สึกหรือพลังงานบางอย่างหลงเหลืออยู่ซึ่งสามารถส่งผลกระทบต่อผู้ที่เข้ามาอยู่อาศัยใหม่ได้นะครับ ต่อไปประเด็นสุดท้ายครับเราจะพูดถึงเรื่องของ กฎแห่งกรรมและการได้รับผลของการกระทำ เรื่องราวผีทวงผัวเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดเรื่องกฎแห่งกรรมที่ตามทัน การกระทำของโก้ที่ทอดทิ้งแฟนเก่าจนนำไปสู่การฆ่าตัวตายนั้นก็ดูเหมือนว่าจะนำมาซึ่งผลกรรมที่รวดเร็วและก็รุนแรงตั้งแต่การปรากฏตัวของวิญญาณที่สร้างความหวาดกลัวการที่โก้มีอาการทางจิตและก็ฆ่าตัวตายไปจนถึงการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของจูเหตุการณ์เหล่านี้ถูกมองว่าเป็นผลของการกระทำในอดีตไม่ว่าจะเป็นการกระทำโดยตรงของโก้เองหรือการเข้าไปเกี่ยวข้องกับผลกรรมนั้นแม้แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบังก็อาจถูกมองในบริบทของผลกรรมที่ส่งผลกระทบต่อกลุ่มเพื่อนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งสอดคล้องกับที่พิธีกรกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเวรกรรมที่แบบทันตาเห็นมากๆไม่ต้องรอชาติหน้า ครับก็จบไปแล้วสำหรับการวิเคราะห์ประเด็นการขยี้ประเด็น สำหรับ คลิปของเรื่องผีทวงหัวทางช่อง The Ghost นะครับ ก็อยากให้ลองไปติดตามกันฟังครับฟัง เรื่องราวเรื่องผีมาแล้วเรามาเก็บตกประเด็นกันสักคิดว่าเป็นอย่างนี้กันเนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็จะลองไม่มีคำถามดีกว่าครับเราจะมาพูดกันเรื่องแต่สาระเรื่องประเด็นกันโดยตรงเลยแล้วกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้แล้วมาถึงคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ตามมารับฟังจนถึงวินาทีนี้ ก็ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับช่องเราได้นะครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะ มันคือแรงใจหรือกำลังใจจริงๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ